มาดูค่ะผืนนี้เข้มสะใจไหมคะผืนนี้ <laughs> ออกโทนเขียวนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรดีเกลือฝรั่ง เป็นงาน ecoprint โฮมล็อกวูดค่ะ ปกติเนี่ยจะเป็นสีออกโทนโทนน้ำเงินเข้มนะคะ แต่รอบนี้ก็จะออกโทนสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบไม้เปลี่ยนสีไปด้วยกันเลยนะคะ อันนี้มีอันนี้จะเป็นใบอลางนะคะนี่ค่ะ หรือว่าใบนนทรีส่วนส่วนใบนี้จะเป็นใบไม้มาใหม่ แปลกมาก โอ้โห ใต้ท้องใบ สีแปลกมาก ส่วนนี้จะเป็นทองอุไรนะคะ นี่เราใช้อีกสูตรหนึ่ง พี่ๆจะดูว่านี่ค่ะ ใบรางแดงนะคะ ไม่ได้ออกสีส้มแล้วนะ นี่ อันนี้จะใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใบรางแดงก็จะออกเขียวๆเหลืองๆนะคะ ไม่ได้ส้มสดเหมือนอีกสูตรหนึ่งนะคะ อันนี้ อันนี้เราเปลี่ยน เปลี่ยนมอแดนนะคะ สีใบไม้ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วก็ใบว่านเทวดาก็จะออกโทนสีเขียวนะคะ นี่ก็จะเป็นใบหนานเฉาเหวยก็เขียวสดมากนะคะ นี่ค่ะ ว่านเทวดาก็นี่มาแปลกเลย เดี๋ยวเรามารุ้นใบชัยยาหรือว่าใบชูรสนะคะ นี่ก็จะออกสีเขียวค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นใบปีบค่ะ ใบปีบก็จะออกเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะคะ คือใบไม้เขาจะให้สีแปลกมากนะคะ เดี๋ยวเราเรามาลุ้นโอ้ ใบสบู่แดงนะคะ ใบสบู่แดงก็จะเขียว เขียวมรกตเขียวไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มาลุ้นใบลำไย ยอดอ่อนใบลำไยก็จะออกสีน้ำตาลแกมม่วง นี่ก็จะเป็นใบสะเดาค่ะ อันนี้ใบโอ้ใบอะไรไม่รู้มาแปลกแล้วก็สีแปลกมากนะคะ ใบที่มันมี ที่มันมีอยู่สาม สามใบ <laughs> ที่มันชอบอยู่ข้างรั้วค่ะ ใบเนี่ย ใบให้สีแปลกมากเลย นี่ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นใบสบู่แดงค่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นชงโค โอ้ ชงโค เห็นไหมคะว่าใบที่มีความเปรี้ยวเนี่ยเขาจะรอบนี้ถ้าโดนดีเกลือฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ออกโทนฟ้าแล้วก็โทนเขียว เพราะว่าเราใช้ความเป็นกรดเป็นด่างในการทำในการมอแดนให้สีเขาเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นการถ่ายสีจาก คลอโรฟิลใต้ท้องใบนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะสู่กับผืนผ้านะคะ ก็จะได้เป็นสีแปลกๆแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นสายหยุดนะคะ ก็จะออกสีส้มสวยมาก อันนี้ใบไม้แปลก ใช่ใบมะยมหวานหรือเปล่าคะเนี่ย ใบมะยมหวานเขาจะให้สีสวยนู่นี่ไง ให้สีเขียวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นใบงิ้วนะคะ หรือว่าใบอะไรเอ่ย จำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นใบสบู่แดงค่ะ เดี๋ยวอยากเห็นว่าใบละหุ่งให้สีอะไร นี่ใบละหุ่งให้สีเขียวสวยมาก นี่ค่ะ แต่ อุ๊ย แต่ยอดอ่อนของใบ รางแดง ก็ยังให้สีสวยอยู่ แต่ว่าเมื่อสักครู่ สักครู่ใบรางแดงใบแก่เขาให้สีไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ รางแดงยังสวยอยู่เนาะ แล้วก็แคนาก็สวยอยู่ค่ะ นี่เป็นทองอุไรค่ะ ทองอุไรก็ให้สีสวยมาก ค่ะ นี่ก็ นี่ใบแปลก ใบไม่ทราบชื่อ <laughs> อันนี้สวย นี่ก็จะเป็นใบแคนานะคะ รอบนี้ก็จะออกอีกโทนสีหนึ่ง โอ้โห อันนี้ใบยูคาลิปตัสก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่จะออกส้ม นี่ใบลำไย โอ้ ใบลำไยให้สีส้มนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใบชงโค ให้สีเขียว แล้วมาดูขี้เหล็กอเมริกัน ขี้เหล็กอเมริกันให้สีเขียวออกเหลือง นี่แปลกมาก แล้วก็ใบชงโคก็จะมีทั้งหน้าใบหลังใบให้สีส้มแล้วก็ให้สีแปลกอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นใบแคนานะคะ นี่ก็จะเป็นโอ้ขี้เหล็กอเมริกันสวยนะคะ เนี่ยวางเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็นี้จะโอ้ยใบลำไยสวยมากนี่ค่ะ คือให้สี สีออกน้ำเงินออกส้มแล้วมีใต้ท้องใบเป็นจุดๆสีน้ำตาลคือสวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ใบลำไยแต่ละต้นฟอร์มของใบแล้วก็สีเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะ ใบลำไยเนี่ยค่ะ แปลกมากนะคะ โอ้โห นี่อาราง ใบอารางนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใบแคนาก็สวยค่ะ สูตรนี้ใบเขาอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่เท่ากับเอ่ออีกสูตรหนึ่ง แต่ว่าเขาก็สวยไปอีกแบบนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าฝ้ายเอ่อเยื่อไผ่ค่ะ การติดสีอาจจะดีกว่าผ้าฝ้ายเกล็ดเต่านะคะ เพราะผ้าฝ้ายเกล็ดเต่าเราซื้อมาเยอะมากก็รอให้หมด หมดเราก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแนว โอ้ ใบแคนานี่สวยมากเหมือนระบายสีเลยนะคะนี่ ให้แบบเขียวแกมเหลืองตามขอบ แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบเพกาค่ะ สวยมาก เดี๋ยวมาลุ้นใบแคนาใบนี้ก่อน โอ้ แคนาใบนี้ก็สวยนะ อันนี้ใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ สีเขาก็จะแปลก โอ้ ใบเฟิร์นก็สวยนะคะเนี่ย อันนี้ใบมะยมหวานค่ะ นี่ ใบมะยมหวานก็สวยค่ะ แปลกที่ไปเก็บใบสัก ไปเก็บใบสักแล้วได้ใบนี้มาเห็นว่าฟอร์มเขา ค่อนข้างที่จะสวยมาก นี่ก็จะเป็น อะไรนะ ชูรสหรือว่าใบชายา แต่สีของใบว่านเทวดาสวยมาก อุ้ย นี่ใบสายหยุด สีสวยมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องลุ้นตอนผ้าแห้งอีกทีหนึ่งนะคะ สายหยุด นี่ก็สายหยุดนะคะ นี่ สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ดอกของเขาดูไม่เป็น ดูไม่เป็นทรงว่าเป็นดอกแล้วนะ ถ้าไม่เห็นจากการแกะใบไม้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบนี้ก็จะเป็น โอ้ มีเมล็ดติดมาด้วย สบู่แดง สบู่แดง โอ้ ให้สีสวยนะคะเนี่ย สำหรับสูตรดีเกลือฝรั่ง โอ้โห นี่ เฟิร์น เฟิร์นก็สวยค่ะ เฟิร์นก็ให้สีเขียว เขียวสวยมาก เขียวน้ำทะเล เฟิร์นกับ อืม ใบว่านเทวดาให้สีสวยมาก แล้วก็ทองอุไร นี่ค่ะ ทองอุไรก็สวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบ นี่ เห็นไหมคะ ใบปีบใบใหญ่ นี่เมื่อสูตรเมื่อสักครู่นี้คือเขาให้สีส้มสวยมาก แต่พอมาทำสูตรนี้คือใบไม้ชนิดเดียวกันต้นเดียวกัน แต่การเปลี่ยนสีไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับมอร์แดนนะคะ สารช่วยติดสีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอาราง อารางก็สวย อันนี้ใบที่หลุดออกเป็นใบลำไยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบปีบ ใบปีบยอดอ่อน เดี๋ยวขออนุญาตปัดก่อนนะคะ โอ้โห นี่ใบมะยมหวานสวยมาก ก็นี่ก็จะเป็น นี่ใบเพกา ใบเพกาเนี่ยเขาจะไม่ค่อย ค่อย ค่อยถูกกับดีเกลือฝรั่ง เพราะเขาจะเป็นจุด แต่ว่าก็ ก็โอเคนะคะ สวยอยู่นะ แต่ถ้าแบบว่าแช่นานๆเนี่ย สีเขาจะเลอะกว่านี้นะคะ สำหรับใบเพกา ก็ตรงนี้ โอ้ ใบแคนานี่สวยมาก นี่ใบสะเดา ใบสะเดาก็สวยนะคะ นี่ค่ะใบลำไย อันนี้เป็นยอดอ่อนของใบมะยมหวาน โอ้ อันนี้ก็แปลก อันนี้ใบปีบ เขาสีออกสีทองเยอะ นี่ใบชงโค นี่ก็จะเป็นใบแคนานะคะ สีเขียวสวยมาก นี่ แคนาเขาก็ให้สีเขียว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนของแคนาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบอาราง ใบอารางก็สวยมากค่ะ อันนี้เป็นยอดอ่อนของมะยมหวาน แล้วก็ใบลำไยนี่เห็นไหมคะ ใบลำไยอ่อนแก่ให้สีก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ โอ้โห ใบนี้เดี๋ยวต้องกลับไปเอาอีก <laughs> สวย สวยมาก อยู่ในป่า ชื่อใบอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ